ก่อนลงสนามนี่ก็มี Guard of Honour นะครับยืนให้เกียรติกันครับสำหรับแชมเปี้ยน ก่อนเกมก็ประกาศมาแล้วนะครับว่าจะฉลองแชมป์กันหลังจากจบนัดนี้เลยซึ่งตัวสำรองนี่โอ้โห โหดมากครับเพราะว่าเก็บเหล่าตัวจริงราคารวมกันที่มานั่งสำรองที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาเก็บเอาไว้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะฮาแลนด์เดอบรอยใครต่อใครเนี่ยเขาบอกว่า 20,000 ล้านบาทนะครับค่าตัว แล้วก็เอาพวกตัวสำรองลงมาเล่นแต่ก็ยังเก่งกว่าเชลซีเยอะเลยครับ1-0นะครับผู้เล่นอัลวาเรซครับทำได้ลูกจ่ายของโคพาเมอร์นาทีที่12ครับ ด้านซ้ายมีวิ่งหลอกทำทางนะครับแต่ว่าเลือกขวาครับยิงหายเลย สวยมาก แล้วบอลยาวๆตรงนี้แหละครับ โดนไหม ผ่านหน้าไปนิดเดียวนะครับ เกมนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่หลายคนก็รู้สึกชื่นชมก็คือฟอร์มของคาลวิน ฟิลิปส์นะครับลงเล่น 90 นาทีเต็มเป็นเกมนัดแรกในพรีเมียร์ลีกในสีเสื้อของแมนซิตี้เลยนะครับแล้วก็ทำได้ดีทีเดียว โอกาสมาเหมือนกันครับอดีตนักเตะเก่าของแมนซิตี้ครับอย่าง ทางด้านของราฮิม สเตอร์ลิงนะครับยิงไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับ ตอนนี้เนี่ยแมนซิตี้เขาก็พยายามกระจายเกมนะครับให้พวกสำรองเล่นให้ครบนะครับจะได้รับเหรียญกันไป เหน่งๆตรงนี้ยังชนเสาอยู่ครับโอ้โหเอาเตะไม่โดน แหวกมาเองแหวกมาเอง ไม่ผ่านแล้วครับตรงนี้น่าจะเข้าแล้วนะครับลูกโหม่งของกาลาเกอร์ครับ ไปกันต่อบ้างครับ จังหวะที่ไหลกลับมาตรงนี้ไคฮาวาสปั่นก็เบาเกินไป ช่วงท้ายเกมนะครับ20 นาทีสุดท้ายริยาดมาเรสครับ ไหลมาแล้วก็แปะเข้าไปง่ายๆเลยนะครับแต่ลูกนี้น่าจะโดนริบแล้วครับเพราะมาเรสใช้แขนเล่นครับ น่าแหละครับ ไม่แจกด้วย นึกว่าจะแจกใบเหลืองตามนะครับเพราะเป็นจังหวะตั้งใจใช้แขนแต่ง ช่วงท้ายเกมนะครับแมนซิตี้ก็รอโอกาสที่จะวิ่งลงมาครูเป็นแชมป์แล้วนะครับพวกเขาก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงครับได้แชมป์เป็นสมัยที่ 5 ในรอบ 6 ปีนะครับเป็นทีมที่ 2 ในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกที่ได้แชมป์ 3 ฤดูกาลรวดต่อจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เคยทำเอาไว้ได้ 2 สมัยนะครับ ไปดูสรุปตารางคะแนนอย่างเป็นทางการหลังจากจบไปทีมละ 36 และ 37 เกมครับ แมนซิตี้นะครับมี 88 แต้มขาดไปแล้วนะครับขณะที่อาร์เซนอลเหลือแต้มเดียวเหลือนัดเดียวนะครับแต่ว่าตามหลังอยู่ถึง 7 คะแนนก็ไม่ไหวแล้วครับนิวคาสเซิลตามมานะครับเท่ากับแมนยูไนเต็ดเล่น 36 เท่ากันมี 69 คะแนนนะครับขณะที่ลิเวอร์พูลมี 66 ก็เท่ากับว่าจะลุ้นต้องลุ้นให้แมนยูไนเต็ดแพ้ทั้ง 2 เกมนะครับแล้วตัวเองชนะ ถึงจะแต้มเท่าแล้วก็จะเข้าสู่พื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฐานะทีมที่มีลูกได้เสียดีกว่านะครับไบรตันเหลืออีก2เกม2เกมก็คือ67ด้วยก็โจทย์เดียวกันครับแต่ก็ต้องเพิ่มความยากเข้าไปให้ลิเวอร์พูลไม่ชนะนะครับแล้วแมนยูไนเต็ดแพ้ให้หมดอาจจะต้อง ไม่ทันแล้วสิถ้าอย่างนั้นไม่ทันแล้วครับไบรตันไม่ได้ลุ้นแล้วนะครับแต่ก็การันตีพื้นที่ยุโรปได้แล้วครับอยู่ที่ว่าคอนเฟอเรนซ์หรือว่ายูโรปาเท่านั้นเองวิลล่าตามมานะครับก็58สเปอร์57เบรนท์ฟอร์ด56ฟูลแลม52นะครับถือว่า9กับ10ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งครับเมื่อเทียบกับเงินลงทุน อันดับที่11นะครับตอนนี้เป็นคริสตัลพาเลซครับแล้วก็เชลซี12แต่ว่าเชลซีเหลือเกมมากกว่านะครับวูฟก็ขยับขึ้นมาครับอยู่อันดับที่13เวสต์แฮมรอดแล้วบอร์นมัธรอดแล้วฟอเรสต์รอดแล้วนะครับว่ากันแบบนั้นเลยครับดังนั้นทีมอย่างเอเวอร์ตันลีดส์เลสเตอร์3ทีมนี้นะครับจะมีทีมที่ต้องตกชั้นไป2ทีมครับเลสเตอร์ดูจะได้เปรียบใครกว่าเขาเพื่อนนะครับเพราะว่าเหลือเกมในมืออีก2นัดถ้าชนะรวดไม่ต้องคุยกับใครแล้วนะครับถ้าชนะรวดจะขึ้นไปเป็น36โอกาสรอดสูงลิบจริงๆนะครับเช่นเดียวกันแต่ว่าเอเวอร์ตันกับลีดส์นี่หนักหนามากนะครับก็ยังถือว่ามีโอกาสจะรอดตกชั้นหมดนะครับทั้ง3ทีมอยู่ที่ว่าผลการแข่งขันของ แต่ละทีมจะออกมาอย่างไรด้วยนะครับแต่ถ้าต่างชนะไปด้วยกันเนี่ยก็เรียบร้อยครับตามนี้เลยครับ ไปต่อกันที่เรื่องราวของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับไปดูความยิ่งใหญ่ของเขากันหน่อยครับหลังจากที่ได้แชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่งผลให้ทางด้านของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยก็กลายเป็นผู้จัดการทีมที่พาทีมคว้าแชมป์ได้มากเหลือเกินครับได้5พรีเมียร์ลีกจาก6ปีหลังสุดนะครับยังเป็นการคว้าแชมป์3ฤดูกาลติดต่อกันด้วยนะครับไปดูกันเลยครับทำเนียบแชมป์ของพรีเมียร์ลีกในรอบ10ปีที่ผ่านมาครับ เราดูจากปัจจุบันไปหาอดีตนะครับก็เนี่ยครับติดกันเลยครับทางด้านของแมนซิตี้นะครับคันโดยลิเวอร์พูลแล้วก็มีแมนซิตี้อีกครับ19 18เชลซีก็มีมาขัดเหมือนกันนะครับเราจะเห็นว่าช่วงหลังๆ10ปีเนี่ยมีทีมเสื้อสีฟ้าบวกน้ำเงินเนี่ยได้แชมป์ถึง8ปีด้วยกันนะครับแมนยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลขึ้นมาแทรกกลางครับ ไปดูแชมป์ของเป๊ปกันบ้างครับหรือจะพูดให้ชัดเจนก็คือว่าแชมป์ของแมนซิตี้นะครับในยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับก็จะเป็นรายปีเลยครับเข้ามาถึงเนี่ยก็เป็นพรีเมียร์ลีกกับลีกคัพนะครับจากนั้นก็มี ทริปเปิลแชมป์เคยได้มาแล้วนะครับก็แต่ว่าเป็นทริปเปิลแชมป์ในประเทศหลังจากนั้นก็มีลีกคัพนะครับพรีเมียร์ลีกลีกคัพก็ถือว่าผูกขาดเอาไว้เลยแหละครับ ปีนี้ไม่รู้ว่าจะทริปเปิลแชมป์อีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าเจอกับอินเตอร์มิลานก็เป็นต่อนะครับแล้วก็เจอกับทางด้านแมนยูไนเต็ดก็เป็นต่ออย่างล้นหลามนะครับนี่คือทำเนียบแชมป์ของเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะครับบวกกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับยามเช้าแบบนี้21บวก12เป็น33ครับ เพียบ33แชมป์นะทำงานมายังไม่20 ปีเลยครับเป๊ปถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการ TNN สปอร์ต นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะครับ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดเรื่องราวมากมายทุกคลิปวิดีโอของทางรายการเลยครับ